ย้อนชมนาทีเอ๋ ปารีณาตอบคำถามบนเวทีประกวดนางสาวไทยพร้อมเผยสาเหตุที่ตกรอบ เรียกได้ว่าจากปมร้อนแรงระหว่างนางสาวปารีณาไกรคุปต์ สส.ราชบุรีพรรคพลังประชารัฐ และดร.ปนัดดาวงศ์ผู้ดีหรือคุณบุ๋มพิธีกรและนักแสดงชื่อดัง ที่ทั้งคู่มีความคิดเห็นเกี่ยวกับกฎหมาย และโต้เถียงกันอย่างดุเดือดในโลกออนไลน์ต่อมาทางด้านคุณบุ๋มปนัดดาได้ออกมาตอบกลับว่า หลายคนบอกว่าเป็นสงครามนางงาม ขอชี้แจงว่ากลุ่มนางงามเราคุยกันตลอด รู้จักกัน ไปกินข้าวด้วยกัน ทำอะไรด้วยกัน แต่คุณปารีณาไม่ได้อยู่ในกลุ่มนั้น ดังนั้นจะบอกว่าเป็นสงครามนางงามไม่ได้เพราะเขาตกรอบ หลังจากนั้นทำให้ชาวเน็ตหลายคนสงสัยว่านางสาวปารีณาไกรคุปต์ สส.ราชบุรีตกรอบเวทีประกวดนางสาวไทยเพราะสาเหตุอะไร จนต้องทำการสืบหาสาเหตุกันอย่างจริงจัง จนได้พบว่าสมัยนั้นเธอเป็นผู้เข้าประกวดนางสาวไทยปี 2554 ถ่ายทอดสดผ่าน ITV สามารถผ่านเข้ารอบลึกๆได้ และได้ตอบคำถามจากคุณวัชรินทร์ มักดวงแก้ว ทั้งนี้ในสมัยนั้นนางสาวปารีณาได้ผ่านเข้ารอบ 10 คนสุดท้าย พร้อมกับคว้ารางวัลนางงามมิตรภาพไปครองด้วย สำหรับตำแหน่งนางสาวไทยในปีนั้น ตกเป็นของสาวนุ้ยสุจิรานั่นเองค่ะ ล่าสุดชาวเน็ตได้พบหลักฐานที่มีตัวหนังสือเขียนไว้ว่า ปารีณาตกรอบโดยมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่า เพราะน้องเอ๋มีปัญหาเรื่องฟันที่ค่อนข้างยาวและเหยินเล็กน้อยจึงต้องตกรอบอย่างน่าเสียดาย